ดูสาวน้อยได้ผ้าห่ม ผ้าห่มสีชมพู วันนี้หนาวมากเลยนะคะ วันนี้หนูต้องห่มผ้าก่อน หนูหนาวค่ะ ไม่ต้องมัดหรอกอันนั้นปล่อยเลย
เจนนะเจนเจน
มันเจนเต้ ดูค่ะ หนาวค่ะ วันนี้ลมแรงนะคะ วันนี้ลมแรง หนูได้ห่มผ้าห่มนะคะ อย่ามาดึงผ้าห่มหนู
สวยจังเลยอ่ะขอได้ไหมอ่ะ ขอได้ไหมคะลุง ขอได้ไหมคะ
อย่ามาดึงผ้าห่มหนู หนูจะให้อยู่อย่างนี้ อย่ามาดึงผ้าห่มหนู <laughs> บอกว่าอย่ามาดึงผ้าห่มหนู พ่อ นั่นเห็นไหมแม่เขาบอกว่าทำอะไรลูกสาวฉันเนี่ย ทำอะไรลูกสาวฉันเนี่ย ลูกสาวฉันได้ห่มผ้าอุ่นแล้ว ทำอะไรนี่ ขาสั่นไปหมดเลยเนี่ย หนาวอ่ะ โอ้ อุ่นไหมคะ ได้ห่มผ้า อุ่นไหม โอ้ อุ่นจังเลย <laughs> ไปละ อุ่นค่ะ นี่ อ้าว หนูจะเล่นกับพ่อ พ่อไปซะแล้ว หนาว ขาสั่น ขาสั่นห่มผ้าให้แล้ว นู่นไปแล้วค่ะ ไปแล้ว <laughs> สำรวจคอกไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปหาพี่วาแล้ว โอ้ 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 พี่วา หนูได้ใส่ หนูได้ห่มผ้า อุ่นมากเลย อุ้ย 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 มาแล้ว <laughs> มาแล้ว โอ้ โอ้ ได้ผ้าอุ่นจังเลย โอ้ สาวน้อย สาวน้อยได้ผ้าอุ่นจังเลย วิ่งวิ่งวิ่ง เอาวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ วิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปวิ่งมา จะได้ไม่หนาว หนูจะได้ไม่หนาวค่ะ วิ่งไปวิ่งมาเลย อยากให้พ่อเล่นด้วยอ่ะ อ่ะ ปูที่นอนให้หนู ปูที่นอนให้หนูหน่อยค่ะพ่อ
เอาห่มผ้าแก้หนาวห่มผ้าคลายหนาวห่มผ้าคลายหนาวพ่อหนู หนาว
<laughs> เอา ดูทำ ดูทำ เออ มาแล้ว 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 เออ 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 เอานอนลง หนูจะนวดให้ นอนลง นอนลงค่ะ หนูจะนวดให้ <laughs> เออ
อุ้ย
นอนลง หนูจะนวดให้
นวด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  เอานวดนวดนวดขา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 ตรงนี้นวดขานวดขานวดขาค่ะนวดขานวดขา นวดขาอุ้ยไปแล้วค่ะ นวดขาแล้ว
เอานวด นวดให้พ่อ นวดให้พ่อ
นวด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 มือให้หน่อยนวดมือ
แล้วพ่อก็ให้นวดยังไงล่ะ หนูมาไม่ได้นั่นน่ะ
เอานวดนี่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 
<laughs> หนูมาไม่ได้ให้หนูนวดยังไงล่ะ พ่ออยู่ข้างนอก หนูอยู่ข้างในเนาะ
เอามือนวดเนาะมือเงาอยู่
เออ เอา มานวดให้พ่อใหม่ค่ะ มา
เอานวดนวดขานวดขานวด
เอานอนดีๆนอนดีๆ
นวดนวดนวด
เออ จะนวดให้เออ
เอ อเก่ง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 ค่ะ เอานวดเอานวดเออนวดเก่งเก่งเก่งเอออุ้ยนวดอุ้ย อุ้ย
เออ
อุ้ย
เออ เออ ตรงไหน ตรงไหน <laughs> โดนปากแล้วบัดนี้ นั่น เป็นยังไงล่ะ โดนปากแล้วบัดนี้ เจ็บไหม เอาดูซิ โอพ่อซิ เออ โอ โอ โอ้ หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษค่ะ
น้อยนะสุดเตะเที่ยด่าคนจะมาเวิ้งอ่ะ
ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว
น้อยใจเหรอ
หนูทำผิด หนูไปแล้ว
คนขี้ดื้อแม่
รู้ว่าผิดนะคะ ไปแล้ว ไปหาแม่แล้วนะคะ มาแล้ว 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 <laughs> มาแล้ว มาแล้วจ้า
เอานวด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 แขนครับนวดแขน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 
นอนดีๆ นอนดีๆ
นวดแขน
หนูจะนวดให้เออหนูดีค่ะดีๆค่ะ
นวดแขนนวดแขนค่ะนวดแขนก็พอแล้วนวดแขน นวดแขนนวดแขน
โอ้
นวดแขนนวดแขน
โอ้ โอ้ ขาไหม
นวดแขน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 ลูกนวดแขนนวดแขนนวดแขน
<laughs> เออ ขากับพ่อขา
โอ้ย
เออ <laughs> ขากับพ่อขา เออ
บ่ได้ฝึกเต้นในทางนี่ไหมบ่ได้ฝึกเต้นนี่นี่ ให้นวดแขน มาแล้วเอานวดแขนเออเอาคนจริงเอานวดแขน
พอพูดเสียงดังอ่ะ
นวดแขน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 
เออนวดแขนก็ ขาก็ไปด้วยไง ระบบขากับแขนไปด้วยกัน เออ เออ
นวดแขนมา ลาเอ้ยไม่ไพ่ในดังแห้งเลยดิ
<laughs> <chuckles> เอามาแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
นวดแขนลูกนวดแขนนวดแขนจ้า นวดแขนครับ
นอนลงนอนลงนอนลง
นวดแขนก่อนนวดแขนก่อนไล่เส้นก่อนไล่เส้นโอ้ย จุ๊บจุ๊บเอาไล่เส้นก่อนไล่เส้นจุ๊บจุ๊บจุ๊บไล่เส้นอ่ะข้างบนก็ได้ข้างบนนี้ก็ได้
ไม่ได้ดังใจหนูไม่ทำ ไปดีกว่าหนูไม่ทำพ่อไม่ให้หนูนวดตัวให้ เออนอนลงให้
เอานวดหลังก็ได้เอานวดหลังนวดหลังนวดหลังเอานวดหลังนวดหลังนวดหลัง เอานวดหลังนวดหลังเอานวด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 ข้างหลังให้หน่อยนวดหลัง นวดหลังเออเออนั่นแหละนั่นแหละเออเออเอานวดนวดนวด
เออนวดไหล่นวดไหล่
เอานวดไหล่โอ้โอ้ยนวดเอวด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
อุ้ย ลูกค่อยๆก็ได้ เดี๋ยว เออเนี่ยนวดค่อยๆสิไหมเออเก่งค่ะเก่งค่ะเออนวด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  เก่งค่ะเก่งเออนวดมือน้ำนวดมือน้ำ นวดมือเทิงน้ำ ทางเทิงทางเทิงนี่แหมทางเทิงนี่แหมเทิงพี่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 ข้างบนค่ะข้างบนค่ะข้างบนข้างบนค่ะคนเก่งข้างบนข้างบนบนฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกบนแมน ขาลูกไม่ใช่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 ข้างบนนี้ลูกนี่ทางแกนดูต้องรู้หมดทุกอย่างตรงนี้ตรงนี้ข้างบนข้างบนข้างบนนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม พี่ เห็นไหม
หนู
งอนด้วยมีงอนด้วยงอนงอน
หนูอยากนวดข้างหนูอยากนวดข้างล่างพ่อจะให้นวดข้างบนน่ะไม่พอใจอ่ะ
งอน งอนด้วยมีงอนมีงอน ข้างบนค่ะ ข้างบนค่ะลูกข้างบนค่ะ ข้างบนค่ะ ข้างบนค่ะคนเก่ง อาจจะดูอาจจะถึงโอ้ใครเนี่ยใครเนี่ยใครจะมานวดให้กับพ่อโอ้ยโอ้ยนวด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  หมุนมาแกไม่ด้วย นวดนวดบุ๊บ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 
ดูขาดูขาขา
บุ๊บ อุ้ยเล็บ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 อู้
ดูขาดูขา เอา
ร่างใจฮะแบบนี้
โอ้โอ้ขาติด เอ้ยขาหนูเกือบติด พ่อรู้ไหมว่าหัวหนูจะติดเออ ขา ขาออกมาแล้ว เออทำอะไรนี่ทำไมไม่เหมือนเดิมนี่ เออ ไม่เหมือนเดิมเลยดู เอาไม้ออกแล้ว เออหนูไม่มีที่เหยียบเลย เอานวดนอนลงพ่อนอนลง นอนลงหนูจะนวดให้นอนลง
อะไรนอนนอนพ่อบอกคือเก่งกว่า คือเก่งแท้เยอะ นำพารุ่งคือเก่งแท้ นอนให้พ่อนะ เอามามา
อู้ลมแหม
เอานวดนวดก่อนมา
อู้ยลมแรงนะคะวันนี้หนูได้ห่มผ้าแล้วก็ไม่ค่อยหนาว
มานวดมานวดข้างๆนี่แล้ว เอานวดให้หน่อยนวดนวดนวด
ได้ไออุ่น
เออนวดนวดเอานวดนวดเออนวดนวดนวด นวดข้างบนข้างบนนวดข้างบน
<laughs>
ค่อยๆก็ได้ดอก ค่อยๆก็ได้ โอ้ย นวดหูด้วย นวดหู
เอานวด นวดไหล่ นวดไหล่
นวดไหล่ นวดบ่า นวดไหล่ นี่ข้างบน ข้างบน บนนี่แหม ข้างเทิงนี่แหม ข้างเทิงนี่แหม